สวัสดีครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับชาวจังหวัดปราจีนบุรีทางราชการจึงได้มีการเวนคืนที่ดินมาจากชาวบ้านแต่ปรากฏว่ามีบางส่วนยังไม่พอใจราคาจึงไปร้องเรียนที่ทำเนียบรัฐบาลเราได้ส่งผู้สื่อข่าวลงไปหาข้อเท็จจริงในพื้นที่ครับ
ทีมงาน Special Report ลงพื้นที่ไปที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านกลุ่มหนึ่งว่า พวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการเวนคืนที่ทำกิน ไปสร้างเขื่อนห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อหาคำตอบว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างไร การเวนคืนที่ดินเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงที่ชาวบ้านควรได้รับแล้วหรือไม่
ที่เขาไม่ออกอันนี้คือ ครอบครัวหนึ่งได้800,000ฉันอยากจะรู้ว่า800,000ย้ายบ้านออกไปเนี่ยไปซื้อที่ปลูกบ้านมันพอไหมคะ มีครอบครัวก็ยังโดนตัด
นางสำเนียงศิลาอ่อนเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่พอใจในการจ่ายเงินค่าทดแทนที่ดินของรัฐ อ้างว่าไม่เพียงพอสำหรับการหาที่อยู่อาศัยใหม่และต้องการแปลงอพยพ พื้นที่ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เป็นปัญหาระหว่างการก่อสร้างเขื่อนห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีการฟ้องร้องซึ่งข้างหลังก็คือข้อเรียกร้องของชาวบ้านค่ะ เช่นเดียวกับนางกาวินอุ้ยกระโทกที่เธอไม่ยอมรับเงินค่าทดแทนทรัพย์สินและค่าชดเชยพิเศษแทนการจัดแปลงอพยพที่รัฐจ่ายเพราะเห็นว่าราคา 1,400,000 บาทที่ได้รับต่ำกว่าความเป็นจริงเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ไม่ใช่อันนี้ คือตอนนี้คือสิ่งปลูกสร้างไม่นับรวมนะขอเพิ่มเติมมาเนี่ยรวมกับ800,000เนี่ยเป็น3.3 ล้าน ค่ะถ้าพวกเราเนื่องจากว่า เราเนี่ยจะต้องไปหาถิ่นฐานอยู่อาศัยเอาเอง ทั้งหมด
จากภาพที่ปรากฏในวงสีเหลืองคือพื้นที่ที่เป็นปัญหาต่อการก่อสร้างจำนวน 5 หลังทั้งหมดถูกฟ้องดำเนินคดีในข้อหาละเมิดบุกรุกเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2557 โดย 3 หลังศาลมีคำตัดสินให้รื้อถอนเหลือเพียง 2 หลังที่รอคำพิพากษาซึ่งหนึ่งในนั้นคือบ้านของนางกาวินด้วย นายสุรชัยจิวสุรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 7 โครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ข้อมูลกับทางทีมงานว่าพื้นที่อ่างเก็บน้ำเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มีจำนวน 683 ครอบครัว ซึ่งทางกรมชลประทานได้มีการจ่ายค่าทดแทนทรัพย์สินโดยใช้มติครม.วันที่ 11 กรกฎาคม 2
ราษฎรที่มีที่ ไม่ถึง5ไร่ก็จะให้ที่ทำกิน5ไร่ ถ้ามี5ไร่ถึง10ไร่ก็ให้ตามเป็นจริงก็คือว่าได้มี6ไร่ครึ่งก็ให้6ไร่ครึ่งแต่ถ้ามี10ไร่ขึ้นไปถึง100ไร่ก็ได้แค่10ไร่นะครับอันนี้ไร่ละ 30,000 นะครับก็รวมไปเสร็จแล้วนะค่าชดเชยพิเศษแทนการจัดไปอพยพนะครับที่ราษฎรผู้มีสิทธิ์ได้รับนะครับก็ได้ 847,000 บาท
จากข้อมูลสำนักก่อสร้างกรมชลประทานในการจ่ายเงินค่าชดเชยพิเศษมีการจ่ายทั้งสิ้น 626 ครอบครัวเหลืออีก 61 ครอบครัวที่ไม่ยอมรับเงินค่าชดเชยธนิษฐา เมฆทัศน์ Special Report รายงาน
โครงการสร้างเขื่อนห้วยสมงความจริงแล้วริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2521 ครับแต่เนื่องจากว่ามีปัญหาอุปสรรคติดขัดอยู่หลายส่วนปัจจุบันจึงมีสภาพอย่างที่เห็นครับ โดยเมื่อวันที่ 22 มกราคมปี 2521 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการห้วยสมงเป็นครั้งแรกโดยให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการชลประทานแบบประเภทอ่างเก็บน้ำในลุ่มน้ำห้วยพระปรงและลุ่มน้ำห้วยสมงซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปราจีนบุรีเพื่อให้ราษฎรใช้ทำการเพาะปลูกและมีน้ำได้อุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีครับ พรุ่งนี้จะพาไปสำรวจราคาซื้อขายที่ดินจริงในปัจจุบันรวมถึงความพึงพอใจของชาวบ้านที่รับเงินเวนคืนไปก่อนหน้านี้ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างวันนี้สวัสดีครับ